พันเหล็กเดินเข้ามาอีกนะครับ พีรเดชก็เต้น footwork วนซ้ายวนขวาทีเดียวพันเหล็กต่อยซ้ายที่หน้าพันเหล็กต่อยซ้ายเข้าไปต่อยซ้ายที่หน้าต่อยขวาที่หน้า พีรเดชเตะขวาเข้าที่ลำตัวบ้างนะครับ เครื่องชักจะร้อนนะครับท่านผู้ชมยกนี้ก็เป็นยกที่หนึ่งครับ พันเหล็กวงมณีนะครับฝ่ายแดงก็เดินเข้าไปหาแล้วครับ รูปร่างนักมวยทั้งสองก็พอพัดพอเบี่ยงกันนะครับพันเหล็กเตะซ้ายพีรเดชเตะขวาเข้าที่ลำตัว พีรเดชเตะขวาต่อยขวานะครับพันเหล็กก็เตะซ้ายลำตัว พีรเดชนี่เวลายิ้มนี่อมยิ้มนะครับเพราะว่าฟันหลอนะครับ ไม่กล้ายิ้มเปิดเผยนะครับ พีรเดชยับซ้ายที่หน้าหมัดหนึ่ง พันเหล็กเดินไล่จี้เข้าไปอีก พันเหล็กเตะซ้ายลำตัวนะครับพีรเดชเข้าไปเตะขวาแล้วก็ตัวเองก็ลื่นล้มลงไปกับพื้นเวที ไม่เป็นไรครับกรรมการศรีนินเข้าไปกันไว้ พีรเดชยิ้มนะครับนอนยิ้มแล้วก็ลุกขึ้นมาชกต่อไปหมดยกที่หนึ่งครับ